ครับสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม ต้นขนุนนะครับ ต้นขนุนต้นนี้ที่อยู่ด้านหลังนั้น แต่ก่อนเป็นต้นที่ขึ้นทางตรงนะครับ ขึ้นสูงแต่ทีนี้ รู้สึกว่ามันหักโค่นลงมานะครับ แต่ว่า กิ่งที่อยู่ด้านข้างนั้นเขาก็ยังเติบโตไป จนแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้ออกเป็น ลูกขนุนนะครับ เก็บง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะว่าที่มันออกลูกขนุนนั้นแล้วเก็บง่ายเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู ด้านในของต้นขนุนเลยนะครับ นี่ครับต้นขนุนที่ ไม่ได้ตั้งใจปลูกไว้นะครับ แต่ว่าเป็นต้นที่ ซื้อขนุนมากินแล้วก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับ แต่ว่าเรากินแล้วก็โยนทิ้ง ไปเรื่อย ปรากฏว่า เขาก็เจริญเติบโต ตามธรรมชาติของเขานะครับ เป็นต้นที่ใหญ่มากเป็นลูกขนุนลูกเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังออก โอ้เยอะเลยนะครับ ช่วงนี้นี่ฮะ ออกเยอะจริงๆ นี่ อยู่ด้านนี้นะครับ ออกเยอะจริงๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยถ้าใครจะไปทำเป็นซุปหมักมี่ ผมว่าก็น่าจะอร่อยนะครับในช่วงนี้ โอ้ตอนนี้ออกเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวผม พาเข้าไปชมด้านใน นี่ครับ อยู่ด้านใน เป็นลักษณะนี้นู่นนั่นลูกขนุนเราเห็นแล้วครับ นี่ ที่ว่ากิ่งที่เขาโน้มออกมาด้านข้างนะครับ ส่วนด้านบนนั้น เราได้ตัดทิ้งไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเหลือกิ่งที่แตกออกมาก็ยังมีกิ่งที่พุ่งขึ้นสูงอยู่นะครับ แต่ว่า กิ่งนี้เป็นกิ่งที่ อยู่ด้านข้างนะครับ นี่ครับ กิ่งนี้อยู่ด้านข้างเนี่ยเป็นกิ่ง ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ยื่นออกไป ด้านซ้ายนี่ครับ เสร็จแล้วเวลาเขา เป็นลูกขนุนนะครับ นี่ มันก็จะเก็บกินง่ายเลยนะครับ อยู่บริเวณนี้ เก็บกินง่ายจริงๆเลยนี่ เราสามารถที่จะ ยืนแล้วก็บิดเอาง่ายๆอย่างเงี้ยเนี่ยผมไม่ต้องยื่น ยืดขาขึ้นเลยนะครับ อ่าอยู่บริเวณนี้ง่ายจริง ยิ่งอยู่ ตรงโคนต้นนี่ครับท่านผู้ชม อยู่ตรงโคนต้นนี่ โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลูกเลยครับ ติดดินเลย ติดติดดินเลยครับ แล้วก็อยู่ตรง อยู่ตรงนี้ก็สองลูก นะครับ ลูกขนุน นี่ด้านนี้อีกสองลูก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดตัวนี้จะใหญ่หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด โอ้โห อยู่ด้านโน้นอีก เห็นไหมนะครับ อยู่ด้านโน้นอีกสามลูก โอ้ยเอาง่ายจริงๆเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับมันหัก มันล้มลงมามันมันสูงไปผมก็ เลยตัดมันออกนะครับ พอตัดออกก็ทิ้ง ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นานหลายปีเหมือนกันจนมันผุแล้ว ตอนนี้ปลวกก็กำลังจัดการ กิ่งไม้แห้งอยู่นะครับ โอ้นี่ ลูกนี้โอ้มันหลบหลบผมอยู่นะครับลูกใหญ่เหมือนกัน ที่หลบอยู่โอ้ เยอะจริงๆนะไม่แค่แค่สิบเอ็ดลูกนะครับ ลูกขนุน เยอะมากเยอะมากเยอะมาก เยอะจริงๆ ถ้าเกิดว่าสุกแล้วเนี่ยโหหวานอร่อยนะครับ สีเหลืองครับลูกขนุน นี่ครับเรามาดูด้านนี้เราก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ ลูกขนุน โอ้นี่ ตั้งแต่ผมปลูกต้นนี้มาก็เพิ่งเห็นครั้งนี้แหละครับที่ ขนุน ออกผลติดดินอย่างนี้เลยนะครับ ขนุนติดดินอย่างนี้เลย ตอนนี้ก็ไม่มี ลูกขนุนที่อยู่สูงๆนะครับ เดี๋ยวที่สูงขึ้นไปเดี๋ยวเราก็จะคงจะต้องหาเวลามาตัด กิ่ง ที่อยู่สูงออกนะครับเพื่อที่จะให้กิ่งด้านข้างเขาแตกออกมาจะได้ ตัดเอามากินได้ง่ายขึ้นนะครับ โอ้ดกมากนะครับปีนี้ขนุน ดกกระชนิด ติดดินเลยนะครับ โอ้โห เยอะแยะไปหมดนะนับไม่ถ้วนเลยนะครับว่ามีกี่ลูก ผมจะไม่นับให้ ผมจะไม่นับให้ฟังนะครับแต่ว่าให้ดูเอาเองว่า มันจะมีกี่ลูก อยู่ด้านใน หลบอยู่ด้านในอีกอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปทะลุดูเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าทะลุเข้าไปดูเลยนะ ด้านในเนี่ยโหมีกี่ลูก มีกี่ลูกครับมีกี่ลูก โอ้โห อยู่ตรงนี้โอ้โห อืม นับไม่ถ้วนนะครับท่านผู้ชม เยอะมากเลยปีนี้ขนุน นี่ครับขนุน กิ่งที่มัน แตกออกมาแล้วก็เรียดติดดินอย่างนี้เลยนะครับมันจะทำให้เราเก็บ เอาลูกขนุนง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเข้าไปชม ขนุนที่อยู่ด้านนี้นะครับ ตอนนี้มีกิ่ง อ่ากิ่ง กิ่งหัก กิ่งแห้งกิ่งตาย เยอะมากนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาออก นี่ก็พามาชม เห็นเนี่ยครับ ลูกขนุนที่ อยู่ติดดินเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ตั้งหลายลูกเหมือนกันนะครับ นี่ นี่ครับโอ้โห อยู่เอาแบบง่ายๆสะดวกสะดวกเลยนะครับ เก็บแบบไม่ต้องปีนต้นขนุนเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ก็เป็นร่มเงาดีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ แดด บังแดดให้เราได้ด้วย เดี๋ยวต่อไป อาจจะต้องทำคลิปเอาเสื่อมาปูตรงนี้แล้วก็ ผ่าขนุนกินอยู่ใต้ต้นขนุนเลยดีไหมครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะชมผม นั่งกินขนุนอยู่ใต้ต้นขนุนนะครับกับบรรยากาศที่เป็นแบบธรรมชาตินะครับ ก็ติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมจะพา ในคราวหน้านะครับขอให้ลูกขนุนสุกก่อนนะผมจะพาขนุนอยู่ใต้ต้นขนุนนะครับ พาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมแล้วก็กิน ไปด้วยกันก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ เดินออกไปก่อน ครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาชม ลูกขนุนนะครับต้นขนุนนะครับที่ ออกผลที่ออกติดดินเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้จะดกมาก ดกจริงๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ